สมองกับการตั้งเป้าหมายครับ คุณเคยไหมครับว่าคุณอยากได้รถรุ่นหนึ่งรถที่เราชอบมากเลยนะอยู่ดีๆ คุณก็เห็นมันวิ่งตามถนนเต็มไปหมดนะซึ่งตามปกติอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะคุณรู้ไหมครับ ที่คุณเห็นมันเนี่ยก็เพราะว่าในสมองของคุณเนี่ยมีระบบระบบหนึ่งที่เรียกว่า RAS นะซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ครับที่ทำให้สมองมองเห็นโอกาสจากการที่เราตั้งเป้าหมายนะไอ้เจ้าระบบ RAS เนี่ยมันย่อมาจาก Reticular Activating System นะซึ่งมันอยู่ในสมองของคุณเนี่ยนะมันทำหน้าที่เหมือนเรดาร์นะฮะคอยกรองข้อมูลมหาศาลที่เข้ามาในแต่ละวันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะกรองก็คือสิ่งที่คุณตั้งใจโฟกัสนะหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้นั่นเองนะไอ้ RAS เนี่ยจะมองเห็นแล้วก็ส่งต่อให้มันเข้ามาสู่สมองคุณทันที เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งเป้าหมายเรื่องสุขภาพดีนะไอ้เจ้า RAS เนี่ยจะเริ่มสังเกตเมนูสุขภาพทำให้คุณเห็นคนที่ดูฟิตนะหรือว่าเห็นบทความที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะถ้าคุณอยากสร้างรายได้ใหม่ๆเนี่ยตั้งเป้าหมายนะไอ้เจ้าระบบ RAS ในสมองคุณเนี่ยจะช่วยดึงดูดไอเดีย และโอกาสทางธุรกิจเข้ามาในสายตาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ แต่ถ้าคุณโฟกัสแค่ความกลัวนะ อันนี้ก็แย่เลย ความล้มเหลว ความจนนะ RAS เนี่ยมันก็จะพาให้เรามาเห็นสิ่งเหล่านี้จะพาเราไปหาหลักฐาน เพื่อมายืนยันว่าให้คุณเชื่อในความกลัวนั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเป้าหมายไม่ใช่แค่เรื่องอนาคต แต่มันคือคำสั่งที่ส่งให้สมองของคุณเนี่ยทำงานผ่านเจ้าระบบ RAS นะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดครับ แล้ว RAS จะช่วยคุณเห็นโอกาสที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนครับ